มีฝีมือแต่ไม่ดัน ห้าอดีตนางเอกช่องเจ็ดถูกเก็บอยู่ท้ายกุฏิสุดท้ายแห่ออกหากย้อนกลับไปเรียกได้ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน การที่นักแสดงคนหนึ่งจะออกมาเป็นนักแสดงอิสระเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเสี่ยงที่จะทำให้ไม่ค่อยมีงานละครออกมาสู่สายตาประชาชนเท่าไหร่ เนื่องด้วยต้นสังกัดต้องป้อนงานให้กับนักแสดงในสังกัดของตนก่อน แล้วค่อยยื่นโอกาสให้กับเด็กนอกสังกัด เพราะเหตุนี้จึงทำให้หลายคนมองว่าการจะมาเป็นนักแสดงอิสระอาจจะไม่รอด หากจะยึดงานแสดงเป็นอาชีพหลักเลี้ยงดูปากท้อง จึงต้องพยายามหาสังกัดให้กับตัวเอง ซึ่งก็มีตัวเลือกน้อยนิด แค่เพียงไม่กี่ช่องใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่าการเข้ามาเป็นดาราช่องใหญ่นั้น ก็ไม่ได้การันตีว่าจะต้องดังเสมอไป แม้จะเป็นนางเอก แต่ก็เป็นไปได้ว่าจะไม่ได้เป็นนางเอกแถวหน้า เพราะเนื่องจากปัจจัยหลายๆอย่าง ทั้งฝีมือการแสดง แฟนคลับ และแน่นอนก็คือป่าดาน ที่ต้องบอกเลยว่าในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดห้านางเอกสาวสวยที่ถูกมองว่าฝีมือดีมากๆ แต่ที่น่าเสียดายคือไม่ถูกช่องสังกัดตัวเองดันเท่าไหร่นัก ซึ่งบางรายต้องบอกเลยว่าอยู่ท้ายกุฏิไม่ได้เฉิดฉายเป็นสิบปีก็มี โดยบางคนก็เลือกที่จะไม่อยู่ต่อ และขอออกมาเดินตามทางของตัวเอง โดยจะมีใครบ้างนั้น เรามาเริ่มที่คนแรก นั่นคือนางเอกสาวอย่างแคทตินิยา นักแสดงสาวมากฝีมือที่แฟนๆลงความเห็นมากมาย อาทิทุกวันนี้ยังไม่เข้าใจ ทำไมช่องถึงลดบทชีได้มากขนาดนี้ เดบิวต์มาเรื่องแรกในบทแก้มกรรำพา สื่อรักสัมผัสหัวใจ เล่นดีไม่ไหว แถมยังได้เป็นนางเอกละครเย็น เรตติ้งก็ดี บูเก่ง inner ดี ต่อมาได้ประกบเป็นนักแสดงนำร่วมกับหมากและแพทในเรื่องบ่วงอธิษฐาน หลังจากนั้นชีก็เงียบลง ช่องไม่ป้าน พอกลับมาให้เล่นบทรอง คำถามคือไม่ดีตรงไหน ส่วนสูงหน้าตาการแสดงครบเครื่องมาก คนนี้เสียดายอยากให้ปั้นจัง เป็นต้นคนที่สอง เจด้า ศรัณย่า สาวสวยหน้าคมมีเอกลักษณ์จำง่าย แสดงดีเป็นธรรมชาติที่ตั้งแต่เรื่องแรกๆแล้ว ตอนแรกเห็นว่าช่องดันให้รับบทนำในละครเย็น แล้วสุดรักสุดดวงใจก็เรตติ้งดี ถึงบทนำจะอยู่ที่สมโชคและพ่อสุข แต่เล่นได้ดีไม่จมดราม่าก็เก่ง ในเสาห้าบทก็เด่นมาก ในบรรดาฝ่ายหญิง ตอนนี้รับบทรองหลังข่าวรัวๆเลย ควรจะมาเสริมทัพให้รับบทนำในละครเย็นและหลังข่าวบ้าง ต่อมาคนที่สามนั่นคือทับทิมอัญรินทร์เพิ่งได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงเรื่องการเรียนจบและการครบกำหนดวาระสัญญากับทางช่องหลากสี โดยในตอนนั้นทับทิมได้เล่าว่าตนเพิ่งเรียนจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยในฟิลิปปินส์หลังจากอยู่ช่องหลากสีมานาน สิบสาม ปี ยืนยันอย่างเป็นทางการสำหรับการหมดสัญญาของวิกหมอชิตช่องหลากสีและนักแสดงสาวทับทิมอัญรินทร์ธีราธนภัทรที่ได้โบกมืออำลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังไร้เงารวมถ่ายปฏิทินของช่องนั่นเองต่อมาคนที่สี่นั่นคือ นางเอกสาวหน้าคม น้ำตาลพิจักขณาที่แฟนๆลงความเห็นว่าเธอสวยและแสดงดีมากๆ แต่ไม่ค่อยได้เล่นค่ายใหญ่เลย นอกจากบรอดแคสต์อาจจะเพราะเพิ่งเซ็นช่อง แต่ถึงเล่นค่ายไม่ใหญ่ แต่ละครก็ดัง อย่างลิขิตแห่งจันทร์หรือแคนรักสลับชะตาเป็นต้น ต่อมาคนที่ห้า นั่นคือนางเอกสาวสวยอย่างแม็กกี้อาภาที่เคยอดีตนักแสดงช่องหลากสีที่สุดท้ายไม่ขอต่อสัญญาช่องหลากสี โดยเธออยู่กับช่องเจ็ดประมาณสิบปี และเป็นจังหวะที่แม็กกี้เพราะว่าตนรู้จักตนเองได้สองอย่าง คือรู้จักเพราะว่าแม็กกี้เป็นลูกของคุณพ่อซูโม่ตุ๋ย แล้วอีกอย่างรู้จักเราจากผลงานของเราจริงๆ เรียกว่าเราก็เติบโตมา แต่พอถึงวันนี้เราคิดว่าเราอยากพัฒนาตัวเองมากขึ้น หมดสัญญาพอดี แล้วช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมา ได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมกับคุณแม่ ได้ไปเจอกัลยาณมิตรที่ดี ได้มาศึกษาเจอธุรกิจใหม่ ถามว่าน้อยใจช่องหรือไม่ ด้านแม็กกี้ตอบชัดว่าไม่น้อยใจเลย เพราะที่ผ่านมาทุกคนจะมีทักษะด้านเดียว และคนสุดท้ายต้องบอกเลยว่าใครๆก็เสียดาย ทั้งนี้โผดังกล่าวเป็นเพียงเบื้องต้นเท่านั้น หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย